สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะโดยในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาผ่านหอคอยฝึกยุทธกันนะครับโดยหอคอยฝึกยุทธเนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณหกด่านแล้วเนาะในตอนนี้สำหรับใครที่ไม่ผ่านด่านไหนลองดูคลิปนี้ครับเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพราะว่าหอคอยแต่ละด่านเนี่ยมันมีความท้าทายที่แตกต่างกันครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายแต่ละหอคอยกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เลยสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วแล้วก็เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการผ่านร้านเติมเกม PowerPay ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะอย่าลืมไปใช้บริการกันและสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าครับจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์อยู่ทุกคนก็อย่าลืมเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของหอคอยตัวแรกกันเลยดีกว่าครับหอคอยตัวแรกนะครับผมจะไม่ได้มีความท้าทายอะไรมากเนาะก็จะเป็นอ่าเข้มงวดนะครับผมก็คือไต้มู่ไป๋นั่นแหละในส่วนตรงนี้เนี่ยผมเล่นผ่านไปหมดแล้วอ่ะเรามาดูกันที่ตรงนี้ครับโหมดปรับสมดุลในทุกหอเนี่ยมันจะมีเหมือนกันหมดเลยเนาะที่เราเนี่ยควรแบบว่าจะคำนึงถึงเลยนะครับผมมีสองอย่างด้วยกันเนาะอย่างแรกเลยคือวงแหวนนะครับผมหนึ่งถึงสี่วิญญาจารย์เนี่ยมีผลสูงสุดแค่ ห้าหมื่น ปีเท่านั้นต่อให้คุณเนี่ยจะมีตัวละครห้าดาวแดงหรือวงแหวนของคุณเนี่ยจะมี หนึ่งแสน ปีมันก็จะได้ผลลัพธ์แค่สองดาวแดงแล้วก็ ห้าหมื่น ปีเท่านั้นครับผมอ่ะแล้วก็ร่างจริงวิญญาณยุทธครับก็จะไม่สามารถเปิดได้เนาะแล้วก็พวกสายใยอะไรที่มันตรงกันเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานได้ในตรงนี้ครับไม่ได้มีอะไรยากตรงนี้มันแค่เปิดมา sample sample เราเนาะจัดทีมนะผมยังไงก็ได้ให้ damage มันสูงที่สุดก็มันไม่ได้มีอะไรยากเลยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ปูกระบี่ผ่านกันส่วนผมเนี่ยก็ใช้เสือครับโดยทีม basic เลยครับจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับหอคอยนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยเป็นหอคอยที่เริ่มต้นสำหรับพวกเราก็แล้วกันเนาะเอาล่ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูหอคอยตัวนี้กันเลยดีกว่าครับจันทาสร้างมังกรในส่วนตรงนี้ครับเป็นหอคอยทางด้านของถังเย่หัวนั่นเองโดยเงื่อนไขนะครับผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะโหมดปรับสมดุลทีมก็วงแหวนหนึ่งถึงสี่ครับ ห้าหมื่น ปีอะไรต่างๆก็มาอ่านดูตรงนี้ได้เงื่อนไขการจัดทีมครับถูกแบนถังเฉินไว้ด้วยนะครับผมห้ามมีแล้วก็ทางด้านของตรงนี้ครับผมผลลัพธ์ขณะวิญญาจารย์ถูกโจมตีจะได้รับ damage ลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นผลกับศัตรูนะดังนั้น damage ครั้งแรกของเราเนี่ยจะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็มาดูอีกตรงนี้ยังมีอีกนะผลลัพธ์กับศัตรูนั่นคือทุกครั้งที่ เอช พี ของถังเย่หัวเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการต่อต้าน damage ที่ได้รับครับต่อเนื่องสาม turn หมายความว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการต่อต้าน damage สาม turn ครับผมอ่ะแต่มันก็ยังมีอีกเงื่อนไขที่ให้เราทำลายได้นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโจมตีเกิน ยี่สิบเจ็ด ครั้งติดนะครับผมจะติดสถานะแหวงกัดนะครับผมก็คือสถานะอมตะเนี่ยมันจะหายไปเนาะแล้วเราเนี่ยจะได้ฟื้นฟูพลังวิญญาณห้าแต้มอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็คือมีสองเงื่อนไข หลังจากที่มันมีการต่อต้าน damage หนึ่งเลยคือคุณจะรอให้ถังเย่หัวมันผ่านไปประมาณสาม turn ไหมมันถึงจะสามารถตีได้อีกรอบหรือคุณเนี่ยจะทำการเอ่อทำ damage ยี่สิบเจ็ด ครั้งติดหรือเรียกว่ายี่สิบเจ็ดช่วงนะครับผมประมาณนั้นนะทีนี้ต่อต้าน damage ของถังเย่หัวเนี่ยมันก็จะหายไปครับแล้วก็ยังมีอีกอย่างนะนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้อาวุธลับเนี่ยมันจะแรงอย่างมากเลยทุกคนก็สามารถไม่ต้องไปคำนวณหรอก <laughs> เออเอาง่ายๆว่าแม่งโคตรแรงนะครับผมดังนั้นหอคอยนี้ครับสิ่งที่ควรมีเลยก็คือทางด้านของอาวุธลับนั่นเองครับและอาวุธลับเนี่ยที่เราควรจะมีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลยดีกว่าทีมที่ผมใช้จัดผ่านหอคอยเนี่ยก็จะเป็นทีมประมาณนี้ครับนั่นก็คือจูชิงนะครับผมจูชิงเราก็จะใส่วงแหวนเป็นประมาณนี้เลยสิ่งที่ควรมีครับนั่นก็คือพันกลเลยนะหลังจากที่เราเนี่ยมีพันกลแล้วเรายิงอาวุธลับไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น damage หมู่ครับศัตรูรอบข้างพวกกิกี้เนี่ยก็จะตายไปเหลือแค่ถังเย่หัวเนาะเอาไว้ยิงแค่รอบแรกครับผมเอาไว้เคลียร์แบบว่าพวกอ่าที่มันอยู่รอบข้างนะแล้วก็กระดูกวิญญาณครับให้ทุกคนเนี่ยไปอัพทางด้านของกระดูกวิญญาณประจำตัวจูชิงนะครับผมไปผ่านหอคอยพวกนั้นก่อนหลังจากที่เราได้กระดูกวิญญาณจูชิงแล้วเนี่ยเราก็เอามาอัพดาวครับผมให้มันเป็นทางด้านของหกดาวเพราะว่าใน turn แรกครับผมเราก็ไม่ต้องใช้ skill พันกลเลยนะเราก็มีพันกลแล้วเราก็ยิงไปครับถ้าเกิดว่ามอนตายก็เรียบร้อยครับผมเราก็ไม่ต้องใช้พันกลอีกเลยนะยิงอาวุธลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายเองครับสำหรับหอคอยนี้ไม่ได้ยากเดี๋ยวผม test ให้ดูเลยก็แล้วกันเนาะโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นหอสุดท้ายแล้วผมขออนุญาต auto เลยแล้วกันปุ๊บเข้ามาแล้วคุณเห็นไหมจูชิงเนี่ยมันจะมีพันกลครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมเราจะเลือกเป็นถังเยี่ยหัวนะถ้าเลือกเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะยิงพลาดครับ มันเอาง่ายๆว่าตัวอื่นตายอย่างเดียวอะ <laughs> แต่ทางด้านของอันนี้ไม่ตายอะแค่นี้นะครับผมเราก็ปล่อยอาวุธลับได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ใช้อาวุธลับผ่านได้ไหมผมมองว่าแม่งโคตรยากเอาจริงอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอาวุธลับแม่งดูดิมันยัง damage ขนาดนี้คุณไม่ต้องหวังเลยครับถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อาวุธลับเนี่ยผ่านยากอย่างแน่นอนเอาล่ะนะครับผมก็ปล่อยมันยิง skill ไปเรื่อยๆอ๋อลืมบอกไปนะครับผมทางด้านของไอ้นาลีเนี่ยเราใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะให้ได้รับ damage สูงขึ้นครับดีกว่าเราใช้ skill หนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะใส่แบบนี้ดีกว่าโอเคเราก็รอไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะสำหรับ skill ในส่วนตรงนี้ เอาล่ะสำหรับหอคอยตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับสิ่งที่เราควรมีเลยก็คือถังซานอาวุธลับครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือพายุเข็มดอกสาลี่ถามว่าทำไมต้องเป็นพายุเข็มดอกสาลี่เพราะว่าพายุเข็มดอกสาลี่เนี่ยจะทำ damage ใส่ศัตรูประมาณเก้าครั้งนั่นเองครับเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเพียงเรายิงสามนัดเนี่ยมันก็จะผ่านเงื่อนไขของถังเย่หัวทันทีเลยครับอันนี้สิ่งที่เราควรมีนะถามว่าเซียวอูเนี่ยเอ่อเอามาเล่นได้ไหมนะครับผมผมไม่แนะนำเนาะเนื่องจากทางด้านของโหมดตัวนี้เนี่ยมันจำกัดทางด้านของสายใยอยู่แล้วดังนั้นเซียวอูไม่ได้ยิงอาวุธลับแรงนะครับผมต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของหอแก้วเก้าสีกันเลยดีกว่าครับโดยสำหรับตัวนี้เนี่ยหลงๆนะครับผมเหมือนเดิมครับโหมดปรับสมดุลเหมือนเดิมเลยนะจะเป็นประมาณนี้อ่ะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวนี้ครับผลลัพธ์นะรอบนี้ผลลัพธ์เป็นอะไรนิ่งหลงๆครับจะได้รับ damage สูงสุด turn ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ Max เอช พี และจะไม่ถูกตีร่นแถบลงมือเอาง่ายๆว่า เราไม่สามารถล่น turn หลงหลงได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ทุกการลงมือของเนี่ยหลงเนี่ยจะมีการฟื้นฟู เอช พี ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับปัญหาอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือเราเนี่ยสามารถทำ damage ได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อ turn เอาง่ายๆว่า turn อะไรก็ได้นะผมในฝ่ายเรามาแต่ละครั้งเนี่ยเราควรที่จะทำ damage ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะก็ได้แค่นั้นจริงๆต่อให้ damage คุณจะเวอร์วังแค่ไหนมันก็ทำ damage ได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมแล้วมันก็จะมีการต่อต้าน damage ไม่เห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปกดดูกันครับนอกจากเราจะทำ damage อันน้อยนิดแล้วตรงนี้ก็ยังมีครับก็จะมีการฟื้นฟู Max เอช พี ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยดังนั้นนะครับผมการจัดทีมจะเป็นดังนี้ครับอ่ะนี่เลยครับผมจะเป็นประมาณนี้การที่เราจะทำ damage ได้ในแต่ละ turn เนี่ยไม่ว่าจะเป็น turn ของเนี่ยหลง turn ของไวซีเนี่ยเราจะทำ damage ยังไงให้มันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เสือนะครับผมออกไปช่วยตีนะครับผมเป็นวงนี้เลยครับโดยพยัคฆ์ขาวโลกันเนี่ยจะมีโอกาสประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยต่อสู้แต่ถ้าเกิดว่าเรามี ห้าหมื่น ปีเนี่ยโอกาสจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆว่าตัวละครอะไรก็ตามที่เราเนี่ยมีการโจมตีปกตินะครับผมเสือจะออกไปช่วยโจมตีอยู่แล้วดังนั้นนะครับผมหอคอยนี้จะผ่านง่ายเลยถ้าเกิดว่าคุณมีเสือครับอ้าวและถ้าเกิดว่าคนไม่มีล่ะนะครับผมใช้อะไรดีก็จะใช้เป็นทางด้านของจูชิงครับทักษะที่อ่า C นะครับผมวงที่สองนะครับผมที่มันแบบว่าอ่าปล่อยตาสัญลักษณ์แมวนะให้ฝ่ายเพื่อนเราก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะแต่มันมีข้อเสียก็คือเราเนี่ยจะต้อง buff อ่าให้กับฝ่ายเพื่อนก่อนแล้วฝ่ายเพื่อนที่มีตาแมวนะครับผมก็จูชิงจะออกไปช่วยแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเสือเราไม่ต้อง buff อะไรเลยขอแค่เรามีทางด้านของตัวเสือมันก็ออกไปช่วยตีอยู่แล้วดังนั้นนะครับผมมันจะดูดีกว่าทางด้านของจูชิงแต่ก็เข้าใจแหละถ้าเกิดว่าใครไม่มีเสือนะครับผมก็ใช้เป็นทางด้านของจูชิงก็ได้วงแหวนที่แนะนำนะผมก็จะเป็นหนึ่ง สอง สอง สองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้สำหรับจูชิงอ่ะแล้วก็มีตัวหนึ่งครับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือหลงหลงนะครับผมมันจะมีการฟื้นฟูอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมปัญหาเลยดังนั้นแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปปั้นโฟแลนด์ขึ้นมาครับผมอ่ะระดับไหนก็ได้นะผมปั้นไว้แค่เวลหกสิบนะครับผมใส่วงแหวนพอที่จะยืนได้ก็พอในตรงนี้ถามว่าเอามาใช้ทำไมเอามาใช้ตรงนี้ครับ passive ของวงแหวน ห้าหมื่น ปีนะครับผม skill นี้มีอัตราประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการระงับรักษาเป้าหมายหนึ่ง turn แต่ถ้าเกิดว่ามีวงแหวนแสนปีจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมนะครับผมว่ามันสามารถใช้ passive ได้เพียงแค่ ห้าหมื่น ปีเท่านั้นดังนั้นมีโอกาสประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในการระงับรักษาเป้าหมายเนี่ยหนึ่ง turn อ่ะจะเป็นประมาณนี้สำหรับโฟแลนเนี่ยก็จะเป็นวงหนึ่งสายสองนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากได้โฟแลนล่ะมีแนวทางอื่นอีกไหมก็ยังมีครับก็จะเป็นทางด้านของเมืองสจีนะครับผมใส่เป็นวงหนึ่งสายหนึ่งนั่นเองครับวงนี้เลยแต่เงื่อนไขของไอ้ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขที่มันยุ่งยากกันเลยดีกว่าครับตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเป็นใบอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีการระงับการรักษาดังนั้นคุณจำเป็นต้องให้ศัตรูเนี่ยมันติดใบก่อนพูดง่ายๆว่าให้หลงหลงติดใบก่อนนะครับผมก่อนที่มันจะเกิดสถานะระงับการเยียวยาโอเคเดี๋ยวผมมาผ่านหอคอยชั้นสุดท้ายให้ดูครับอันนี้ก็จะ mark เป็นนิ่งหลงหลงก่อนเลยนะอันนี้จะขอเร่ง turn สักหน่อยครับ ปึ๊บแล้วก็ถังเย่หัวเอ้ยไม่ดิโพยซีนะครับผมก็จะมีการข่มขู่ตัวนี้ล้างสถานะออกก่อน <laughs> มันไม่ติดใบครับอ่าสวยนะครับผมแบบนี้แหละแล้วก็โอเคนะครับผมปึ๊บ อ่าตายหมดสวย โอ้ยไปตีแต่เรื่องนิ่งหลงเลยอ่ะมันควรจะตีตัวอื่นนะแค่นี้ครับผมเราก็ปล่อย auto ได้เลยนะครับผมรอชนะครับ โอเคนะครับผมเห็นไหมแค่นี้ก็ผ่านง่ายๆแล้วครับถ้าเกิดว่าใครมีเสือเนี่ยโอ้โหผ่านได้อย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะผมก็ยังมีแบบว่าเมื่อกี้ damage ของฟูรันเตอร์ผมเนี่ยก็สามารถทำ damage ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะดังนั้นก็ใช้ฟูรันเตอร์ buff ทักษะที่สี่ก็ได้นะผมหรือจูชิงก็ได้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะผ่านได้อยู่แล้วเนาะหอนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ยากอะไรมากครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของมารฉลามกระตุกวิญญาณกันเลยดีกว่าครับสำหรับหอตัวนี้มันจะมีความโดดเด่นยังไงนะผมเหมือนเดิมเลยครับอ่าก็จำกัดอยู่ที่ ห้าหมื่น ปีนะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยแล้วก็ปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธไม่ได้โอเคนะครับผมเหมือนเดิมหมดครับโอเคแล้วเราก็มาดูผลลัพธ์ครับนั่นก็คือขณะที่ศัตรูทำ damage เอช พี ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตนเองสูญเสียนะครับผมจะทำ damage ที่แท้จริงใส่เป้าหมายนะครับผมคอมเมนต์กี้แล้วก็ต่อต้านสถานะควบคุมดังนั้นนะครับผมปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับด่านนี้เลยก็คือเราควรที่จะจบให้ไวที่สุดเท่าที่จำได้อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นแนวทางกันแล้วกันส่วนใหญ่นะครับผมถ้าจบไวเนี่ย แม่งมีแค่ทีมเสือ <laughs> เอาจริงๆตัวละครที่โหดที่สุดในตอนนี้นะครับผมมันมีแค่เสือจริงๆผมไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยจะเอาตัวอะไรสามารถผ่านได้แล้วก็ burst damage ทีเดียวตายแต่สำหรับผมเนี่ยมีแค่เสือเท่านั้นครับ <laughs> อันนี้ผมก็คิดไม่ออกจริงๆนะว่าจะแนะนำท่านผู้ชมยังไงเพราะว่า แม่งทั้งถึกนะครับผมแล้วก็ต้องการความแรงดังนั้นเนี่ยเสือมันจะตอบโจทย์กว่าดังนั้นผมจะใช้เป็นทีมนี้ครับผมอ่าทีนี้ปัญหาที่เราจะเจอเลยนะครับผมนอกจากที่เราเนี่ยจะ burst damage ให้แรงที่สุดแล้วนะสิ่งที่คุณจะเจอเลยก็คือตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นออสการ์เนี่ยคุณจะต้องมีกระดูกประจำตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีออสการ์ผมแนะนำอาอินจริงๆต่อให้คุณมีออสการ์ผมแนะนำอาอินเหมือนกันครับเพราะว่าตรงนี้จะทำอะไรให้เราเนี่ย combo ได้ดียิ่งขึ้นครับเพราะตรงนี้เนี่ยจะมีการต่อต้าน damage ครับผมเอ้ยต่อต้าน debuff เพราะว่าทางด้านของเสี่ยวไปเนี่ยมันจะมีการอ่าปล่อยสถานะควบคุมใส่เราโอ้โห ติดใบรัวๆเลยดังนั้นเอาอาอินมาครับผมชีวิตจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับคุณจะจัดทีมยังไงก็ได้แล้วผมให้มันเป็นการ burst damage ที่แรงที่สุดนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเอาเสือเป็น damage หลักเนาะอันนี้ก็จะมีการ buff ครับอ่า buff ตรงนี้ครับผมมันก็จะมีการ buff เอ ที เค ตาม Max เอช พี เนาะผมก็เลยยัด เอช พี ไปเลยอันนี้ก็จะมีการทำ damage หรือคุณจะใส่เป็นวงสองสายสองก็ได้ครับแล้วก็ยัดเป็น crit damage นะอ่ะทักษะ buff ตัวนี้และแต่ท่านผู้ชมครับอยากใช้ตัวไหนก็ใช้ไปโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูกันแล้วกันนะครับผมต้องรีบปิดไวๆโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหอคอยชั้นที่สิบกันเลยดีกว่าครับเราต้องผ่านในเวลาที่กำหนดด้วยนะปึ๊บโอเคเราจะเล็งเป็นทางด้านของนารีไว้ก่อนครับ อ่าไม่ใช่ดิไม่เออใช่นะครับผมนารีสมุทรถูกแล้ว <laughs> เห็นไหมว่านารีสมุทรเนี่ยมันปล่อยควบคุมมาเรื่อยๆแต่สิ่งที่ผมไม่โดนเนี่ยเพราะว่าเอาอาอิดมานะครับมันจะมีการต่อต้านสถานะควบคุมครั้งแรกนะครับผมอ่าสวยครับ อ่าแตกหนึ่งโอเคเราก็ไล่เก็บทีละตัวครับ ต่อไปขอถังซานจักรพรรดิละกันมันน่าจะแบบมีปัญหา ปึ๊บ buff สวยนะครับผมแล้วก็ปล่อย skill หนึ่งโอ้โหครั้งเดียวตายครับ ปั๊บอุ้ยแล้วทำไมไม่เอาตัวนี้ให้มันเสร็จเลยวะ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวผมล็อกกูหลงก่อนแล้วกันเออกูหลงน่าจะมีปัญหาโอ้โหโดนตันด้วยประเด็น แม่ โดนตันโดนตัน โอเคนะครับผมหายตันแล้ว เดี๋ยวโซยมันใหม่นี่นะครับผมโอ้โหมันดูดเลือดอะ ดูดเลือดในแต่ละ turn ใช่ไหม โอ้โหต้องต้องให้จัดทีเดียวแล้วกูหลงนี่ก็มีปัญหาเนี่ยสามสิบห้าวิทันปะเนี่ย <laughs> แล้วผมเอ้ยอย่าเพิ่งเอาเสี่ยวอูดิโอ้ยมึงก็เอาเสี่ยวอูอย่างเดียวเสี่ยวอูมันเป็นอมตะนะครับผมไม่อยากให้มันเป็นอมตะถ้าเกิดว่าเป็นอมตะอีกมันก็ตีโอ้โหตีแรงด้วย นะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเราก็จะใช้แบบนี้ครับปึ๊บ โอเคสลับล่าง ปั๊บโอเค โอเคสวยนะครับผมอ่ะเสี่ยวอูเป็นอมตะแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ปึ๊บโอเคตายทันไหม น่าจะทันนะเนี่ย ไม่ทันหรอ ทันดิโอเคนะครับผมทันพอดีเลย <laughs> ศูนย์วินะครับผมจริงๆเราก็เล่นมือเอาก็ได้นะมันจะได้ไม่มีปัญหาแต่อันนี้ผม auto นะครับผมมันก็เลยเป็นปัญหาประมาณนี้แหละอ่ะเนี่ยนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับหอคอยทางด้านของเสี่ยวไปแนะนำว่าควรมีอาอินครับสำหรับด่านนี้แล้วก็ตัวละครดัมอ่า burst damage แรงๆนะครับผมสักตัวแค่นั้นก็โอเคแล้วต่อไปครับหอคอยเยี่ยนนะครับผมสามารถใช้วงแหวนได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน ปีครับอันนี้เหมือนกับหอคอยทางด้านเมื่อกี้เป๊ะๆเลย <laughs> เอาจริงๆหอคอยนี้ไม่ได้มีปัญหาครับมีปัญหาก็คือเยี่ยนเนี่ยมันมีการแบก damage เนาะดังนั้นตัวละครที่ใช้นะครับผมก็จะมีทางด้านของเชลเลเซียก็ได้นะผมให้มันเป็น damage หมู่ไปเลยให้มันรับ damage แบบไม่ได้อะขอแค่เยี่ยนตายก็พอครับแล้วก็จะมีทางด้านของเสือครับไม่มีทีมแนะนำเลยนะมันไม่ได้ท้าทายอะไรแบบว่า น่ารำคาญอะไรขนาดนั้นเพราะว่าความท้าทาย damage บาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันจะแรงนะครับผมแรงกว่าปกติอย่างมากเลยนะสำหรับด่านตัวนี้แต่ตัวละครที่มันแบบว่า ทำ damage ด้วยการบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันดันไม่แรงนะครับผมดังนั้นก็เลยใช้ทีมเสือนี่แหละนะครับผมในการผ่านด่านอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองใช้นะอ่ะมีเบนจามาสนะครับผมที่ปล่อยสถานะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หุ่นเลน่าครับผมอ่าปล่อยสถานะบาดเจ็บสาหัสทำให้อ่าสถานะบาดเจ็บสาหัสรุนแรงขึ้นอ่าตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับหุ่นเลน่ามีตัวอะไรอีกอ่ะแล้วก็มีทางด้านของไอ้หกปีกนะครับผมหกปีก เอส เอส อาร์ ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ครับเดี๋ยวหาแป๊บนี่นะครับผมหกปีก เอส เอส อาร์ ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับโหมดตรงนี้เนี่ยวงแหวน หนึ่งถึงสี่ เนี่ยกลายเป็น หนึ่งแสน ปีเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นใช้ passive หนึ่งแสน ปีได้แล้วก็ที่ผมไม่ลงต่อเอาจริงๆคือขี้เกียจลงนะครับผมมันลงง่ายไปนะมันง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันมี passive หนึ่งแสน ปีแล้วเสือเนี่ยโอ้โห หนึ่งแสน ปีคืออ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันง่ายอย่างที่ผมพูดจริงๆไหมนะครับผมที่ผมแบบอ่าไม่ได้ทำคลิปอ่ะใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเชียร์เลือดเสียอะไรก็ใช้ได้ครับมันมี passive หนึ่งแสน ปีอยู่แล้วนะปึ๊บสลับล่างอ่าเอาเซเย่ก่อนแล้วกันมันปล่อยใส่ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อใส่ตรงนู้นปึ๊บเห็นไหมตายหนึ่งโอเคไหลปั๊บ ปั๊บนี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ลงต่อก็คือความท้าทายของด่านนี้มันอ่า ง่ายมากนะครับผม <laughs> ไม่น่าจะมีปัญหาคือโคตรง่ายอ่ะแบบ ง่ายจริงนะสำหรับคนที่มีเสือนะครับผมส่วนคนที่ไม่มีเสือก็ลองตัวละครอื่นๆแล้วเอาล่ะนะครับผมเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปแทรกกันแล้วกันเนาะเนื่องจากผมลืมไปประมาณหนึ่งหอคอยก็คือหอคอยของหัวอูนั่นเองโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมแบบหอคอยมันหายไปอันไหนอันหนึ่งวะก็ลองมาไล่ดูอ๋อผมลืมทำเกี่ยวกับทางด้านของหอคอยหัวอูไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับเงื่อนไขของหอคอยหัวอูสุดแสนจะง่ายดายครับนั่นคือศัตรูเนี่ยจะได้รับ damage จากการโจมตีปกติเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีอยู่ประมาณสี่ตัวละครเท่านั้นครับที่ผมแนะนำอย่างแรกเลยนะก็จะเป็นทางด้านของเสือนะครับผมเสืออันนี้แรงสุดนะอย่างที่สองจะเป็นปูกระบี่ครับอย่างที่สามเนี่ยก็จะเป็นจิวชิงโดยตัวละครพวกนี้เนี่ยก็จะเน้นการโจมตีปกติทั้งหมดเลยนะอันนี้ทุกคนเนี่ยเอามาลงเล่นได้โดยวงแหวนอะไรต่างๆเนี่ยผมจะอธิบายไว้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะซึ่งหอคอยนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับเดี๋ยวเรามาดูสักนิดหน่อยนะเออในหอคอยนี้มีอะไรบ้างก็จัดทีมแบบปกติเลยนะเอาจริงๆ <laughs> เนี่ยเขาจัดแบบปกติเลยนะครับผมก็เน้นการโจมตีปกติส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็นเสือกันนะครับผมเพราะว่าเขามีเสือเนาะในเซิร์ฟผมเนี่ยเขามีเสือกันเยอะอยู่แล้วสำหรับใครที่ไม่มีเสือแน่นอนเลยว่าปุกกระบี่ครับนะไม่มีปุกกระบี่อ่าทางด้านของจูชิงครับเดี๋ยวทางด้านของวงแหวนทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปแทรกเนาะเพราะว่าผมลืมอธิบายเกี่ยวกับหอตัวนี้ไปอันนี้ก็ขออภัยกันไว้ด้วยเอาล่ะไปดูคลิปกันต่อครับผมกันอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเป็นประมาณนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch ว่ากู ไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึงพวก